เคลื่อนพ้นเข่าฐานนะครับนี่คือทีมงานของแอ็ดเทวดานะครับแอ็ดเทวดาเคลื่อนพ้นเข่าฐานแล้วนะครับ เอา มารอลุ้นรอติดตามนะครับมารอลุ้นรอเชียร์นะครับว่าจะโชคจะหมานหรือไม่จะดวกหรือบอนะครับพี่น้อง จะดวกหรือไม่นะครับพี่น้องก็รอลุ้นรอติดตามนะครับแอ็ดเทวดาอ่ะทีมงานชลีเป่านะครับตอนนี้มือนี้มาทำการอยู่บ้าน อ่าคุณน้ำใสนะครับพี่น้องก็รอรุ้นรอเชียร์นะครับกับทีมงานทีมงานแอ็ดเทวดา
สองร้อยบาท ครับบอกที่บอกว่าผ่านอยู่ในสภาพที่นะครับได้หลายนะครับ ได้หลาย คอยคอยวนคอยโยกคอย
ดึงดึงไฟใส่นะครับดึงไฟใส่นะ
เบาเบา สถานที่ของแอ็ดเทวดานะครับต่อไปนะแอ็ดเทวดาแล้วเอาทางแล้วยอดเยี่ยม วันขาวขาวปุ่มมือหางรวมไปทางใต้นะครับ
ครับพอต้องเสือบ
วันนี้น่าจะคว้าแชมป์
อ่าเพิ่นบอกว่า
คว้าแชมป์เลยใช่ไหม
เอาแชมป์เลยนะครับเพิ่นว่าเอาการันตีจากเทพบรรลุนะครับมื้อเช้านี้เทพบรรลุว่าถ้าเสาเฒ่าซ้ำน้อยบ่ผ่านเพิ่นสิบ่ขี่อาทิตย์หนึ่ง ลำใส่สบายแล้วครับสี่ร้อยยี่สิบห้า
พอดีไปขี่ออกแล้ว
ล่องเป็นล่องดวกเป็นดวก
ดอกเป็นดวกเอา
ล่องเป็นล่องดวกเป็นดวก
เอารอลุ้นกับแอ็ดเทวดานะครับ
ขี่แล้ว
รอลุ้นกับแอ็ดเทวดานะครับพี่น้องครับ
ตามไม่ได้ตั้งใจขึ้นมาหาเขาขึ้นเพื่อเรา ต้องมันเป็นอย่างเขาเขาเขาเลย
หลายครับ เอาแปดที่ กระเจ้าสองมั่ง
ครับตอนนี้ตัวเลขไทยตรงนี้นะครับ กล้าตกใจได้หลาย
เจ็ดสิบห้าสิบห้าวินะครับ
ไปแม่นแอปเทวดาขวัญใจมหาชน
เจ็ดสิบห้าสิบห้าวิ
จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไปดัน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 ไป ติดฐานติดฐานนิดๆนะครับพี่น้องเป็นไฟติดฐานนิดๆนะครับ
ครับองศาเด้อนะครับ
ลุ้นกันนะครับเบิ่งกันไปนะครับ
องศา
ติดฐานนิดๆองศากะล่มนิดๆนะครับดูกันไปก่อนลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับดูกันไปก่อนลุ้นกันไปเรื่อยๆสำหรับทีมงานของแอ็ดเทวดานะครับมากหน่อยสำหรับโปรดติดตามนะครับ
ครับองศา
รอลุ้นรอติดตามนะครับเริ่มบ้างแล้วนะครับเบิ่มเบียดเบิ่งบ้างนะครับองศากะ อ่าองศาบ่งามปานไหนนะครับพี่น้องก็รอลุ้นรอเชียร์นะครับสำหรับทีมงานของแอ็ดเทวดานะครับ
อาจจะไหล
อ่ะลุ้นกันไปดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เลขเจ็ดสิบห้ากับสิบห้าวินะครับ
ครับองศาที่ตัวแก่นะองศาที่ตัวแก่
ลุ้นกันดูที่ระดับลุ้นกันที่องศาครับ
ประเภทที่ห่อหางก็ต้องซื้อนะครับ
จะดวกหรือไม่นะครับรอลุ้นรอติดตามเด้อสำหรับแอ็ดเทวดานะครับ
ไปจังไหนก็ว่างได้ เบาได้เบิ่งระดับครับ
อ่ะเบาได้ครับลุ้นที่ระดับเลย
ดูกันไปเรื่อยๆ